สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เสนอ TIPMSE Radio สถานีความรู้เรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิล TIPMSE Radio สนับสนุนโดย บริษัทยูนิลีเวอร์ไทยเซอร์วิสจำกัด
คุณผู้ฟังคะ ฐานเรียนรู้ของโรงเรียนอนุบาลสุดารักษ์ นอกจากฐานธนาคารขยะ ฐานไส้เดือนดิน ฐานถังหมักดินวิเศษ ฐานที่น่าสนใจอย่างลุงถังกินจุ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้กับถังสีต่างๆ ที่เอาไว้สำหรับใส่ขยะประเภทต่างๆกัน ต่อไปเป็นฐานกล่องสร้างสุข ฐานการเรียนรู้ง่ายๆ ที่ใช้ถัง3ใบ เปลี่ยนกล่องนมใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบที่จะนำไปรีไซเคิลเป็นหลังคาต่อไป กล่องนมที่ดื่มหมด เด็กๆจะนำไปตัด และกั้วน้ำล้าง จากนั้นนำไปตาก และรวบรวมส่งไปรีไซเคิล ฐานนิทานแสนสุข เป็นฐานหนึ่งที่น่าสนใจ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มุมมองต่างๆ ด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านนิทานแสนสนุก ซึ่งเป็นรูปแบบที่เหมาะสมกับเด็กในช่วงวัยนี้ อีกฐานหนึ่งที่เด็กๆจะได้ฝึกฝน และสร้างพฤติกรรมอันดี คือฐานหนูน้อยพอเพียง เป็นฐานที่เยาวชนจะได้ฝึกตนเอง ให้รู้จักการจัดการกับสิ่งที่ตนเองสร้างขึ้น เด็กๆจะเรียนรู้ว่าควรตักอาหารแต่พอดี ไม่ตักใหม่ ซึ่งเหล่านี้คือความต้องการของโรงเรียน ในการพัฒนาเยาวชนให้สนใจสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่วัยอนุบาล แต่อาจต้องใช้แนวทางที่เหมาะสมกับช่วงวัย เด็กๆเป็นวัยที่เหมาะสมกับการปลูกฝังทัศนคติและแนวทางที่ดี ที่ผู้ใหญ่อยากให้เป็นได้ โมเดลต่อไปจะเป็นเรื่องใด ติดตามกันต่อในตอนหน้า วันนี้ TIPMSE ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ